สอสมหมายปิดค่ายยกค่ายมาหมดค่ายแล้วครับ หลังมุมแดงอ่า กองเชียร์เพื่อนร่วมค่าย ลุ้นเป็นการใหญ่ครับน้ำเงิน พัวนัวพัวพันแล้วถึงตัวแม่ยังตีไม่ชัด ทีมงานลานาโตวอเตอร์ไซค์สั่งโบกแล้วนะครับ ได้ไหม ขยับ ยืดหยุ่นดีๆนะครับมวยแบบนี้ ดึงจังหวะแม่นๆครับ แม่อย่างนี้ตีไม่เจ็บครับกรรมการต้องแยกก่อนครับคุณพิกกี้
แม่จังหวะเข่าช้านะครับ อ่ะเดี๋ยวดูครับซ้าย ศิลาเงินต้องเดินบวกแล้วครับตอนนี้ พะวงหมัดไม่ได้นะครับซ้ายแม่เตะไม่โดน โอ้ยโดนหมัดหน้าอีกทีแม่หน้าหงายนะครับศิลาเงิน
โอ้
แม่ทิ่มหมัดมาแต่ละเม็ดแต่ละดอก หน้าหงายเงิบนะครับเอา
อ่าหงายเงิบหงายเงิบ
หงายเงิบ
อ่าอย่าอย่าซึมครับอยู่บนเวทีอย่าไปซึมอ่าสู้ซ่าไว้ตลอดอ่าเก็บอาการเก็บทรงให้ดีครับ โดนก็เก็บทรงเลือดกบปากก็กลืนลงท้องไปอ้าว กัดฟันสู้ครับ เอาให้สุดเอาให้สุดไปให้ถึง ฝั่งฝันโอ้โดนขวาอีกแล้ว แม่วันนี้สิริโชคเน้นกำปั้นเป็นเกมหลักเลยครับคุณพิเชษ
เอาเอาเข้าไปนะครับต่อยหมัดหนึ่งสองตัดลำตัวล็อกคอนะครับพยายามจะขึ้นเข่าเป็นเขตของศิลาเงินแล้วนะครับ
เอาอ่า
แม่เพราะว่าสิริโชคนี้ต่อยสามยกไปปี
อ่า
เอายกสี่นี่ยกสี่
อ่าต้องมาแล้วพูดไม่รู้เรื่องต้องตีเข่าแล้วนะทอมดันดีมาแล้ว พูดไม่รู้เรื่องอย่างนี้ต้องตีเข่ามา เร็วๆคิดเร็วๆทำเร็วๆครับศิลาเงิน วงนอกแม่ศิริโชคหลอกฉกเอาเตะเอาต่อยเอาครับ อ้าวถั่วจะสุกงาจะไหม้ก่อนเสียหรือเปล่าคว้าคอมา อ้าวครับยืดเยื้อมากยกเป็นยังไงระยะยาวสี่ห้าสี่ห้า ยายารางวัลคนนักสู้มาหรือยังคุณเมื่อกี้
ยังเลย
เอามาดูกันต่อนะครับขยับมาเดินเร็วขึ้นศิลาเงิน
อ่า อ่าตอนนี้เห็นแต่รอยยิ้มนักสู้แล้วเอาลุยแล้วครับลุยแล้วครับแมนเขาเรียกเชิงไม่สนชนอย่างเดียวแล้วครับตีเข่าตีเข่าขวากระชากมานะครับตีเข่าซ้ายกระชากมาอีกทีซ้ายไปอีกทีหนึ่ง
เป็นไง
แม่กรรมการ
เสียงเฮ เสียงเฮดังกว่าเสียงตีเข่าอีกคุณเบกกี้
อ่า
<laughs> คือ ตีเบาครับแต่ว่าเฮดังเหลือเกินครับเอากดลงมา ตี เอาสองดอกสามดอก เริ่มจะมีเสียงเชียร์มากขึ้นเรื่อยๆครับ
อ่าฮะ
เกมตอนนี้บีบหัวใจเหลือเกินครับในช่วงท้ายปลายยกนะครับ อีกสองนาทีลุกไล่มา ศิลาเงินศิลาเงินเงื้อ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 มาหนึ่งสองสามแหม จั่วลมอีก สิริโชคยังแข็งยังถึงอยู่นี่ครับแหมมาได้ลูกครับกดลงมาแล้วตีแบบนี้ครับดับเสียงเฮ
แม่จังหวะของสิริโชคครับ หลอกล่อแล้วตอนนี้ อ่ะ ใช้จังหวะฝีมือนะครับกดแขนอยู่เลยทีเดียวครับ แม่เข่าไม่ได้ผลนะครับศิลาเงิน แม่หมัดน้อยอยู่แล้วเข่ายังน้อยอยู่นะครับ อ่ะ
ถ้าเป็น
ตอนนี้ต้องเป็นหมัดเยอะๆแล้วครับ
ถ้าเป็นยาก็ต้องยาระดมพลแล้วคุณเมื่อกี้ อ่าหมัดเท้าข้อศอกต้องมาเยอะๆแล้วครับไม่ต้องคิดอย่างอื่นแล้วครับ ต่อยให้ตีลังกาอย่างเดียวครับอ้าว โดนไหมเขี่ยขาหน้า ไล่ต่อยครับ ทางด้านของศิลาเงินวางซ้ายไม่โดนอีก เล่นกับเวลาแล้วครับทางด้านของสิริโชคสสมหมายครับ อ่าครับ เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาโดนไม่โดน
ก็ชูมือให้สิริโชคสอสมหมายเป็นฝ่ายชนะคะแนนไป เดี๋ยวคู่ต่อไปนะครับ ติดตามชม